สวัสดีค่ะ ตายายสายแซ่บมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวตายายขอนำเสนอเมนู ข้าวผัดกุ้ง จุ้ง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  ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากตามสไตล์สองตายายสายแซ่บค่ะ ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมัน แล้วเจียวกระเทียมให้เหลืองสุกนะคะ จากนั้นก็นำกุ้งลงมาผัดให้หอมจนสุก พักวางไว้นะคะ คุณยายจะไปเตรียมกระทะ ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่ไข่5ฟองลงไปเลยค่ะ คุณยายชอบกินไข่เยอะๆค่ะ หรือใครชอบมากกว่านั้นก็จัดไปได้เลยค่ะ ดูด้วยว่าข้าวเรามีเยอะไหม จากนั้นก็ผัดให้ไข่สุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ คนไปจนกว่าไข่จะสุกนะคะ ใช้ไฟกลางก็ได้ค่ะ ช่วงนี้ พอไข่ใกล้สุกดีแล้วนำข้าวถ้าไม่ร้อนก็นำไปใส่ไมโครเวฟก่อนนะคะ แล้วนำมาผัดใส่กับไข่ค่ะ วันนี้ข้าวเหลือเยอะมากค่ะ คุณยายก็เลยทำเมนูนี้ ปรุงรสด้วยเกลือ ผงนัวนิดหน่อย หรือชิมให้ได้ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็คนข้าวผัดข้าวให้เข้ากันกับไข่ ตีข้าวให้แตกนะคะ ช่วงนี้ข้าวมันจะเป็นก้อน คุณยายเผลอใช้ไฟแรงค่ะ ข้าวเกือบไหม้เลย ช่วงนี้พยายามใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะบางทีข้าวมันจะจับตัวกันเป็นก้อนอยู่ ยิ่งถ้าใช้ไฟแรงมันอาจจะทำให้ข้าวไหม้ได้ค่ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว พอข้าวเริ่มจะไม่เป็นก้อนแล้ว สับๆลงไปได้เลยค่ะ ช่วงนี้หอมทั้งข้าวผัด หอมฟุ้งเลย ทั้งกระเทียมทั้งไข่ หอมไป3บ้าน8บ้านไปเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็นำกุ้งที่เราผัดไว้ก่อนหน้านี้มาผัดรวมกันลงไปเลยนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ตอนที่คุณยายนำกุ้งมาใส่ในข้าวมันจะมีน้ำออกมาจากกุ้งแฉะๆสักหน่อยนะคะ แต่คุณยายจะไม่ทิ้งนะคะ น้ำตรงนั้น เอามาผัดรวมเลยค่ะ มันจะได้มีกลิ่นหอมกุ้งลงไปด้วย ผัดไปเรื่อยๆ ใช้ไฟอ่อน ผัดจนข้าวมันแห้งดีแล้วนะคะ คุณยายชอบกินข้าวผัดที่มันเป็นเม็ดเป็นคำดีๆค่ะ คุณยายไม่ชอบกินข้าวผัดที่มันเป็นเหนียวๆเละๆมีน้ำมันเยอะๆค่ะ พอดูว่าสุกจะได้ที่แล้วคุณยายจะใส่พริกไทยลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกนะคะ ช่วงนี้มันก็จะเริ่มสุกทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว กุ้งเหลืองสวยเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบในสูตรนี้ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จัดจานอย่างสวยงาม เมนูวันนี้ข้าวผัดกุ้งสไตล์สองตายายสายแซ่บค่ะ มีน้ำจิ้มเครื่องเคียงด้วยนะ รสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่ค่ะ